สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปเล่นโลบอคตอนตูล็อกบ้านเลยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ล็อกบ้านแล้วก็มีคนอยู่ล็อกมาวันนี้ครับวันนี้ผมอยู่ล็อกบ้านเล่นเกมล็อกบ้านหึ่วันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมล็อกบ้านหึ่งวันนี้ครับการบินสีไข่แดงเลยเอ้ยข่วไส้ดดูคิดดูทำไมท่าจอเป็นไงบล็อ พะโลเ่ยเย็นแถบวันนี้อากาศอีหดีไม่มีเสียงรบควาจากบ้านข้างเอพราะว่าบ้างข้า,ขา,า,างขาเขาาอกันหมดแล้ว ดี่คะครับภาคหนึ่งเขาภาคสองผมเล่นเมืเช้านี่แบบมันเป็นตัวว่าผมว่ามันไม่เวิร์ม,รมันไม่คลาสสิกแบบไม่พ I don't get Chauvin. Look who's got to Chauvin to kill!

Sammy, that me? Is that idea? Oh, yeah. Let's oh, Crow! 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 Oh, yeah. Crow! The Crow! Crow! See ya on the Crow! side, of the

来、啊、了，来了。